สังฆังอภิปูชยามาวสามิ สุปฏิปันนติสระเนนาสหนาสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิมิ
ปาณาติปาตา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปะทังสมาธิยามิ
กาเมสามิ
สุราเมรยสิกขาปทานิสี
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ปฏิภาหายะสภาสัมปัต
พระสงฆ์จงรับ
พระสงฆ์จงรับ
แล้ว
ระงับแล้ว
โปรดจงกรานกฐิน
โปรดจงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
เป็นประธานใหญ่ พร้อมด้วยครอบครัวและญาติมิตร และคณะเจ้าภาพที่สองคณะรองประธาน คือ โดยการนำของ ดร.มะยง คุณเมสินี วงศ์วิวัฒนะ พร้อมด้วยครอบครัวแม่ธนพรแก้วบัวระบาดบ้านมิ่งเมืองมูลนิธิพระหลักเมืองน่านตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจและบุพ
ปัญญากำนันตำบลฝายแก้วและท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านสันติ